ทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาเล่นตัว Copilot ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ทาง GitHub เปิดให้ใช้ Copilot ได้ฟรีสำหรับ User ที่ใช้งานอยู่นะครับผม ก็จะมีเป็นตัว free tier อยู่นะครับ ที่ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแชทของ Copilot นะครับ ตัวถ้าใครใช้ GitHub อยู่เนี่ย จะมีอีเมลส่งมาแจ้งว่าตอนนี้คุณสามารถเข้ามาลองใช้ Copilot ได้ฟรีนะครับ พอเข้ามามันก็จะเป็นหน้าแชทแบบนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวโมเดลให้เลือกนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีบางอันที่ต้องอัปเกรด ไปใช้แบบคิดว่าน่าจะต้องเสียเงินนะครับ อันนี้ผมลองใช้ GPT 4o ครับ ก็เวลาที่ผมอยากจะลองตัวแชทอะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะชอบใช้ตัวคำสั่งง่ายๆนะครับ ที่เห็นอันนี้ก็คือใช้คำสั่งที่ว่าให้ลองเขียนโค้ดที่เป็น Nest.js สำหรับสร้าง user ใหม่หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว response จาก Copilot ครับผมเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะให้เราสร้างตัว entity สำหรับ user นะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมือนกับแชทตัวอื่นที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ ด้วยคำสั่งเดียวกันเนี่ย มันก็จะสร้างประมาณนี้สร้าง entity มา สร้าง user service มาครับผม ก็สร้าง controller นะครับแต่ตรงนี้จะมีนิดนึงก็คือบางโมเดลนะครับเนี่ยพูดผิดบางแชทที่ผมไปใช้อย่างเช่นตัว ChatGPT นะครับมันก็ตรงนี้บางทีมันก็จะสร้างเป็น Data Transfer Object มานะครับ ไม่ได้ส่งมาเป็นลักษณะของ field ใน body แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่มันใช้ในการ train นะครับ ว่ารูปแบบในการเขียนมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้มันจะเป็นไม่ได้เป็น DTO แต่ส่งมาเป็นแต่ละ field เลย ถัดมาก็มีเรื่องของโมดูลเหมือนกันนะครับ ก็ถูกต้องก็คือถ้ามีการใช้พวก TypeORM ก็มีการ register ตัว repository นะครับ แล้วก็มีการ set up ตัว TypeORM ใน App Module อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างตัว post request ให้ดูครับผม อันนี้ก็เป็น output จาก Copilot นะครับ ด้วยคำสั่งเดียวกัน ก็ถือว่าใช้งานได้ครับผม อาจจะมีเรื่องของ DTO ซึ่งผมคิดว่าเราก็สั่งมันต่อได้นะครับ ในทีหลังเดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ ลองถามเลยดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้มันก็สร้างให้ครับผม ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าดูspeed เร็วมาก อันนี้มันก็สร้าง DTO ขึ้นมาครับผม แล้วก็มีการใช้ class validator นะครับ อันนี้มันจะเป็นตัว library ตัวหนึ่งที่ใช้ในการ validate field ต่างๆ โดยดูจากตรงนี้นะครับ ตัว decorator ครับ โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็ฟรีด้วยนะครับตอนนี้ เท่าที่เห็นมันผ่านน่าจะได้ประมาณ 2,000 แชทนะครับ ต่อเดือน ครับผมก็มาลองเล่นกันดูนะครับ ตัว Copilot ที่เพิ่งเปิดให้ใช้งานฟรี ในลิงก์ที่อยู่ในอีเมลของ GitHub ที่ส่งมาแจ้งเรื่อง Copilot นะครับ มันก็จะมีลิงก์อันหนึ่งที่มันจะมาที่หน้าตัวอย่าง Copilot Chat Cookbook นะครับ เป็นหน้าที่รวม prompt ที่ใช้ในการสั่งงาน Copilot ให้ทำงานในงานต่างๆนะครับ อย่างเช่นเขียน unit test เป็นต้นนะครับ อันนี้มันเป็นตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่าถ้ามีโค้ดอยู่ แล้วอยากจะเขียน unit test นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง prompt นะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่าง response นะครับ อันนี้ ก็ลองมาดูกันนะครับว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับ แล้วมีอันไหนที่เอาไปปรับใช้กับของเราได้บ้างนะครับ อันนี้มี code readability and maintainability debug invalid JSON นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณอีกประมาณ 21 prompt ครับผม ลองดู rate limit ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ตัวอย่างจะเป็น Python นะครับ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะใช้ได้กับหลาย ๆ ภาษาที่มีชื่อเสียงนะครับ อย่างเช่น Java JavaScript หรือ TypeScript นะครับโอเคก็ลองเข้าไปดูกันนะครับผม ตัว Prompt Catalog อันนี้นะครับ ตัว Cookbook